ถอดรหัสความเชื่อว่าด้วยการกลับหลังหัน รหัส โค้ด สิ่งที่เปลี่ยนแปลงยากมากคือความเชื่อของคุณค่ะ Podcast by DECODE เจาะรหัส เราเป็นอย่างที่เราเชื่อค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะสำรวจความเชื่อของตัวเราเองค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะในด้านต่างๆดังนี้ค่ะในด้านของความเชื่อเกี่ยวกับตัวเราเองเช่นความเชื่อด้านศักยภาพของเราค่ะความเชื่อในความไว้วางใจตัวเราเองค่ะ เช่นในด้านของความเชื่อเกี่ยวกับการเงินหรือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ เช่นความเชื่อในด้านของ ความรักค่ะความรักที่เรามีให้กับตัวเราเองให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับคนที่เรารักครอบครัว การงานหรือธุรกิจหรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรารวมไปถึงความหลงใหลของเราด้วยค่ะเป็นอย่างไรบ้าง เช่นความเชื่อในด้านของ การงานและธุรกิจค่ะ เจาะรหัสลงไปนะคะในแต่ละเรื่องค่ะพิจารณาผลลัพธ์ในชีวิตของเราในปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะเพราะว่าเราเป็นอย่างที่เราเชื่อค่ะเช่น เราเชื่อว่าเราไม่เก่ง เราจะไม่สามารถหาความเก่งของเราได้เจอ เราจะมองเห็นแต่ความเก่งของคนอื่นนะคะ เช่นเราเชื่อว่าเราไม่สามารถทำได้อย่างคนนั้นหรอก ใช่สิ เพราะเป็นคนนั้นไงล่ะเขาถึงทำได้ ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรนอกจากทำตามความคุ้นเคยเดิมๆนะคะ เช่น เราเชื่อว่า เราคงไม่สามารถเทรดหุ้นให้ร่ำรวยได้หรอก มันเสี่ยงมากนะกับการที่เงินจะหายวับไปกับตาเลยอะ เราจะไม่สามารถทำกำไรที่ดีจากการเทรดได้เลย เช่นเราเชื่อว่าเราไม่คู่ควรกับความรักดีๆจากคนรักดีๆหรอก ทำให้เราไม่สามารถไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกดีๆออกไปสู่ผู้คนแต่เรากลับส่งสัญญาณของความขาดแคลนความรักออกไปโดยอาจจะเป็นในด้านที่เรียกร้องความสนใจหรือกลับด้านกันนะคะอาจจะเป็นในด้านของที่ทำให้ตัวเองรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า เป็นต้นนะคะ การใช้ชีวิตของเราเป็นไปตามความเชื่อของเราค่ะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามค่ะ ถอดรหัส DECODE การออกจากความเชื่อเดิม จุดสังเกตนะคะจากพฤติกรรมในอดีตของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เราไม่สามารถสร้างความเชื่อใหม่ให้กลายเป็นความคุ้นเคยในพฤติกรรมของชีวิตเราได้ มาจากการคัดค้านของใจที่ยังไม่ต้องการทำตามคำสั่งของสมองนะคะทำให้เกิดแรงต้าน ซึ่งในที่สุดแล้วเราก็ไม่ทำและกลับไปใช้ชีวิต ใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆซ้ำๆอย่างที่เราคุ้นเคยค่ะ ด้วยความรู้สึกว่าง่ายกว่า สบายใจกว่า ปลอดภัยกว่า เป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่เราสามารถมองเห็นและวิเคราะห์พฤติกรรมต่างๆ ของเราได้ในประเด็นที่เราได้เจาะรหัสมาแล้วนะคะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะสร้างความเชื่อใหม่ได้ โดยการสร้างความคุ้นเคยใหม่ๆนะคะ เพื่อให้เราสามารถออกมาจากความคุ้นเคยเดิมๆ โดยการที่เราทำความตกลงกันก่อนนะคะ ในความรู้สึกก็คือในใจของเรานั่นเองอะค่ะ กับการทำงานของสมองของเรา เราจำเป็นนะคะที่จะต้องสื่อสารตกลง รับรู้ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เพื่อให้เกิดแรงขับเคลื่อนมหาศาล ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถยืนหนึ่งได้ตลอดเส้นทาง ด้วยความรู้สึกที่ร่าเริง เบิกบานใจ มีความสุข มีความหวัง มีความเชื่อมั่น และทรงพลังนะคะ ยืนยันรหัส Code Confirmation เราเป็นอย่างที่เราเชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยค่ะ และเรายินดีที่จะทำตามความเชื่อที่เรามีนะคะ เราสามารถยืนยันรหัสความเชื่อใหม่ของเราได้ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เราต้องทำซ้ำแค่นั้นเองค่ะ จนกว่าจะกลายเป็นความเชื่อใหม่ที่เราคุ้นเคย ง่ายมากๆนะคะ เริ่มจาก 1. ความรู้สึกที่เราต้องไว้วางใจตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ สภาวะจิตของเราจึงจะจดจำความรู้สึกนี้ไว้นะคะ และทำให้จิตไม่ต่อต้านกับความเชื่อใหม่ หรือคำสั่งของสมอง เป็นการยอมรับของจิตและพร้อมที่จะทำตามอย่างง่ายดาย ก่อให้เกิดความกล้าหาญในการลงมือทำตรงนี้สำคัญมากนะคะ ที่เราจะมีความกล้าหาญในการลงมือทำค่ะ เกิดความรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่ามันปราศจากการต่อต้านนั่นเองค่ะ 2. เริ่มลงมือทำในสิ่งนั้น เมื่อทำสำเร็จไปแล้วให้ยืนยันกับจิตของเราด้วยความสุข ด้วยความรู้สึกที่ภาคภูมิใจ ด้วยความรู้สึกที่แบบเจ๋งจริงๆค่ะว่าเราได้ทำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วแบบเราเจ๋งมากอะขั้นตอนนี้เป็นการโปรแกรมจิตของเราใหม่ เปรียบเสมือนกับการ input ความรู้สึกใหม่ให้กับจิตนะคะ จิตจึงจะรับรู้แล้วก็จดจำสร้างความสุขที่เชื่อมโยงกับเซลล์สมองที่ขยายกิ่งก้านและบันทึกเป็นโปรแกรมใหม่ 3. ทำซ้ำค่ะ เพื่อให้กระบวนการรับรู้ความเชื่อใหม่ ทั้งเซลล์สมองและการรับรู้ของจิตของเรายอมรับในความคุ้นเคยใหม่ได้จริงๆ อย่าลืมนะคะว่าเรามีเวลาในการที่จะทำซ้ำนะคะ ในแต่ละวันก็มีเวลาอยู่หลายชั่วโมง ยกเว้นตอนที่เรานอนนะคะ ในแต่ละสัปดาห์เราก็มีจำนวนวันตั้ง 7 วันนะคะ แล้วในแต่ละปีเราก็มีตั้ง 52 สัปดาห์ในแต่ละปีเลยทีเดียวนะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ เมื่อเราเริ่มลงมือทำ เราจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราในทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกเราละค่ะ confirm เองไปเลย เราเริ่มมีความชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ทำให้เราสามารถกล้าที่จะชัดเจนกับชีวิตของเราได้ง่ายขึ้น อย่างมีความหวังด้วยนะคะ เพราะเราสามารถที่จะออกมาจากการมโนหรือว่าเอาแต่คิดอย่างเดียว แล้วเปลี่ยนเป็นการลงมือทำค่ะ ลงมือทำแล้วเราจะเห็นการพัฒนาและเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วย เพื่อที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่เราตั้งความปรารถนาไว้ค่ะ อย่างมีความสุขตรงนี้สำคัญนะคะ เราเป็นอย่างที่เราเชื่อค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ พบกับพอดแคสต์ by DECODE ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ